ปวดขี้อ่ะ เออจริงๆไว้
เออ พี่พี่อุตส่าห์สุภาพไปกล้าพูดนะเนี่ยต้องรอพี่หน่งพูดก่อนนะ เออ
ใช่เหรอ
ใช่อยากพูดตั้งนานแล้วว่า เฮ้ยหน้าปวดขี้ไงมึงอื้ออ่ะมา
นิวระวังระวังกล้องแทนไปโดนตรงนี้ ตรงนี้ว่างนะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวกล้องแพนไปหาพี่เอกว่างเลยเนี่ย
ใช่ใช่
ต้องเอาไปใครไปเสริมตรงเนี้ยคู่หนึ่ง
เวียง สวิงตัวสวิงตัวลูกสวิงตัว เอออย่างนั้นสวิงตัว
คู่หนึ่งคู่หนึ่ง
ไม่ไม่ไม่อย่าหยุดดิสวิงเลยมันจะได้ทำให้หนูหมุนนะเออเวียงไม่สุดแขนให้มันไปตึงที่กระสอบเอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ใช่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 นั่นแหละ นั่นแหละ
ใช่ต้องสวิงอ่าต้องสวิงเลยทั้งตัวทั้งตัวหมุนไม่สวิงเนี่ยไม่สวิงหมุนเออต้องสวิงให้อย่างนี้หมุนโอเคนะจะทำแขนจะทำทดสอบ
เอาใครเห็นพวกแก้วแก้วพวกพลาสติกเขียวๆหน่อย โอเคครับ
โอเคไหมมาเอาอะไรเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเราเก็บถุงพลาสติกก่อน
ไม่ไม่ไม่รู้สึกหรอก
อ่าไม่รู้สึกนะ เอามา พร้อมนะครับ ทุกคนพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ พร้อม เสียง
ตอนปิด
ติด
สี่สามสอง
ครับ
cut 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 cut
ได้ได้ได้ขอขอดูอันแรกหน่อยเนี่ยนี่ไง เหมือนจะได้นะ อันนี้อันแรกใช่ไหม
อันสองท้ายหายไปนิดนึงอ่ะ
อันนี้อันสอง
สอง
อันสองท้ายมันหายไปนิดนึง
ไปนอนไหมไปนอนไหมไปนอนไหม
เกี่ยวกัน
ใช่มันไม่ครบ
แต่แต่สวย ไม่
ได้ได้
มันแบบมันนั่นพอดี
ดัง วับ วับ ข้ามเลย มันหายเป็นรูป
เองเองต้องเองต้องเอาลูกตีลังกาให้ได้อย่าเพิ่งห่วงพระเอก
อืม
พระเอกยังไงมันก็ไปอยู่แล้ว แต่เองต้องลงพื้นก่อนแล้วค่อยขึ้นพระเอก
เมื่อกี้แผนอืม
เอาใหม่เอาใหม่
เอา
ขออีกทีอ่ะขออีกทีไงไงที
อ่ะทุกคนขออีกทีนะ ดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะ แต่ยังไม่ดีที่สุด
ปั๊บปั๊บคิว ครับผม
เอาได้นะ
บาสบาสเหนื่อยไหม
ไม่เอาแส้ออกมาดิอา
วิดีโอ
เออมันเอาแส้ออกมาได้นี่ไง
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ถ้าไม่บอกไม่ทำ
พร้อม
เต็มที่นะทิพย์
เดี๋ยวแป๊บนึงรอพระเอกแป๊บนึงครับ ใส่ใส่รองเท้าอยู่ โอเค พร้อม
ทิพย์ปวดขี้ไว้ลูก เออหน้านะนะ
record ยัง
ต่อสเปซ
อ่ะพร้อมนะครับทุกคนพร้อม
ปิด
ปิดสี่สามสอง
มองแฟน
ไม่เอาอะไรนะ
Cut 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 cut
เอาไปก่อน ไฟเดียวแล้วคือเมื่อกี้เขามองนี่อยู่ใช่ไหมกูให้คิวเขาเขามองแฟน เอาใหม่ เอาอีกทีเร็วเร็วเร็ว
อ่ะ
เร็ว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 
เสร็จแล้วพี่บอสมองมาดิอ่ะโอเค โอเคขออีกทีนะครับ ขออีกทีนะเข้าที่
เอาเอาเป็นว่า พี่ไม่ให้คิวมองแฟน มึงไม่ต้องไปไหนถ้าเกิดเขายังไม่มองแฟน พร้อม
พร้อม พร้อมเก้า
ปิด
ปิดสี่สามสอง
มอง
Cut.
เรียกเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์